จดหมายชายบอกเลิกลามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า มาคืนสม ปอง สมปองเอ้ยลืมกระเป๋า พี่เอามาคืน ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า <laughs> ยังไม่เจอเลยป่านนี้ครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวมากนะครับขอบคุณน้ำใจขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจด้วยนะครับที่ให้จ่อยครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับลูก ครับ <laughs> บ้านอยู่บุรีรัมย์อำเภอนางรองชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา และมีจดหมายชายบอกเลิกลามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า มาคืนสม ปอง ครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับกระเป๋าสมปองของจ่อยไมค์ทองคำครับ ครับ จ่อยก็อยู่ในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะ ให้โอกาสจ่อยได้ เป็นนักร้องลูกทุ่ง <laughs> ก็ กราบสวัสดี ทุกท่านเลยนะครับชาวพระประแดงแล้วก็ ทุกทุกที่นะที่มา ชมงานคอนเสิร์ต สบายดี เรดิโอ เน็ตเวิร์ก ซึ่งเป็นคลื่นลูกทุ่ง แท้ๆเลยเนาะยังไงก็ช่วย ขอเพลงแล้วก็ นักร้องทุกๆท่านเลยนะครับที่คลื่นสบายดี เรดิโอ เน็ตเวิร์กด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสจอยมามาร้องเพลง ให้ทุกท่านได้ฟัง จอยมีอีกเพลงนะครับมาฝากอยู่ในชุดเดียวกันซึ่งเป็นเพลงเก่า ห้องนอนคนจนทุกท่านคงจะเคยได้ยินเนาะฟังเนาะห้องนอนคนจนครับ ครับ สวัสดีครับ มาไกลเลยนะชลบุรีครับเนี่ย ขอบคุณมากเลยมาอุตส่าห์มา ให้กำลังใจจอยครับผม ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา มุ้งดำดำนำซ้ำก็เสือเก่าๆสาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหนาวห้องเราไม่เอาไหน ห้องนอนของคนรวยรวย คงมีคนสวยนอนซบแก้มใส ห้องคนจนต้องทนซบหมอนมองไหม ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้ ใครจะเห็นใจ บ้างไหมหน้า มน ช่วยมาเป็นแม่สีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตา สักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาวัน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดฝน ทนทุกข์ อยู่นาน หรือเขาชังพี่เอาไม้ลังสร้างบ้าน คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่าน เขาไม่ต้องการห้องนอน คนจน ฝากด้วยนะครับ จ่อยขอฝาก ครับ ทำไงจะพูดเก่งเนาะ ช่วยมาเป็นแม่สีเรือนช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน ขอความเมตตา สักคน ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาวัน ห้องนอนของคนจนจน ได้หลบแดดทน ทนทุกข์ อยู่นาน หรือเขาชังพี่เอาไม้ลังสร้างบ้าน คิดคิดไปพี่อยากหรือไม้เผาถ่าน เขาไม่ต้องการห้องนอน คนสกล มากนะครับ ครับ
ขอเสียงตบมือให้กับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
จอยรวมมิตรนะครับผม
ครับ ครับคุณพี่ชายครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ดีเจทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับผมดีเจทั้งสองคนนี้เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
จ้อยอยู่สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีเป็นคนสุพรรณบุรีนะครับ
พูดเนอะ
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ไม่ออกอีกแล้วนะครับอ่ะขอบคุณ คุณจ่อยนะครับผมคุณจ่อยนี่มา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 ประกวดทางไหนฮะ
จ้อยมาจากชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครับ
ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำ
ครับที่ที่
ได้อันดับ
ได้ชนะเลิศครับที่หนึ่ง
ชนะเลิศ
ได้ชนะเลิศที่หนึ่งเลยโอ้โหไม่ธรรม้ดานะเนี่ยนะฮะถ้าใครดูอยู่ก็คงจะรู้นะครับอ่ะอยากให้คุณจ่อยฝากผลงานเพลงสักนิดนะครับ
โอ ค่ะ
ครับ จอยก็ขอฝาก นักร้องลูกทุ่ง อีกสักคนแล้วกันเนาะไว้ไว้ให้ท่านได้พิจารณาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับจอยด้วยแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงของจอยก็คือกระเป๋าสมปองเนาะจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่ให้โอกาสจอย ก็ ก็ติดตามได้เนาะรู้สึกว่าแผ่นจะวางขายตามเซเว่นโลตัสถ้าหาไม่เจอก็รอหน่อยเนาะอาจจะตอนนี้ก็ ผลิตตามมาครับ <laughs> อาจจะหายากหน่อย <laughs> โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับผมขอบคุณคุณจอยรวมมิตรค
ขอบคุณ
ะ
รับขอบคุณครับ
มากนะครับ มีโอกาสเจอกันใหม่ครับ
แหม่ ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้โหโค้งคำนับงามมากนะครับ
โอ้ ยนอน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 จะมันกลมงามค่ะเนาะ
อ่างามครับ
แต่ออนซ่อนนี่
อืมอ่ะ
อ่า
ศิลปินท่านต่อไปนะครับที่ทุกท่านรู้จักกันดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอส่งเลยแล้วกันนะครับขอส่งให้กับ
ค่ะ ลีถังชลธีสีแก้
คนบ่ใช่หายใจก็ผิดครับผมผลงานเพลงนี้
วชะกู
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวพระประแดงด้วยครับผม สวัสดีสบายดีเรดิโอเน็ตเวิร์กนะครับสวัสดีครับหลีถังไมค์ทองคำครับ มาฟังผลงานเพลงแรกซิงเกิลแรกนะครับคนบ่ใช่หายใจก็ผิดนะครับ ฝากพี่น้องแฟนเพลงไว้น้ำเด้อครับผม ลองได้ลองน้ำกันเด้อครับเด้ออ้าว เจ้าตั้งข้อหา ว่าอ้ายหน้าตาบ้านนอก เฮ็ดเอียงกะบอกว่าบ่เหมาะสมสักอย่าง take care ก็ว่าวุ่นวาย อยู่ไกลก็ว่าทิ้งขว้าง บ่ถึกใจเจ้าจักอย่างแท้นออายบ่เข้าใจ บ่ฮู้เงื่อนไข ข้อใด เปลี่ยนใจของเจ้า แต่หัวบอกคือเก่า เหมือนคราวคบกันใหม่ๆ จุดเปลี่ยนถ้าหากให้เดา เกิดตอนที่เขามาไกล ข้อดีเขามีมากมาย ความใช่เลยโดนย้ายที่ครับผม บ่มีมองดี เลยติอายมันของเก่า บ่มีมองเอาเลยบอกผู้ชายคนนี้ คนบ่ใช่หายใจยังผิด ถึกชีวิตของอายอีหลี อายหูตัวดี พรุ่งนี้คงเป็นแฟนเก่าขอบคุณครับได้อยู่ข้างเขา บ่เหงาคืออยู่กับอาย เจอชีวิตใหม่ๆบ่เซ็งคือตอนเป็นเราคนใหม่มาใกล้ทุกวัน ก็ยิ่งรำคาญคนเก่าแค่ลมหายใจเบาๆยังบอกรบกวนเหลือที่ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะครับดอกไม้งามๆนะครับผมจากผู้สาวหน้าเวทีนะครับผมขอเสียงคนน่ารักหน่อยได้ไหมครับ ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคนบ่ใช่หายใจก็ผิดนะครับ ขอบคุณครับ ได้อยู่ข้างเขา บ่เหงาคืออยู่กับอาย เจอชีวิตใหม่ๆบ่เซ็งคือตอนเป็นเราคนใหม่มาใกล้ทุกวัน ก็ยิ่งรำคาญคนเก่า อายยืนหายใจเบาๆยังบอกรบกวนเหลือที่บอกกัน ดีๆก็ได้ ถ้าจะเอา หมดหาก ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจนะครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับผม ขอสวัสดีอีกเทื่อเด้อครับผมหลีถังไมค์ทองคำนะครับศิลปินจากค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับจากบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะครับผม นะครับจบไปแล้วนะครับผลงานเพลงเมื่อกี้นะครับคนบ่ใช่หายใจก็ผิดนะครับ เป็นซิงเกิลแรกของหลีถังนะครับเนาะขอฝากพี่น้องชาวพระประแดงไว้นำนะครับผม อ่ะสำหรับช่วงต่อไปนะครับไปขยับจังหวะนิดๆนะครับผมไปฟังผลงานเพลงต่อไปนะครับ ดื่มเหล้าเผากลุ้มนะครับ มอบให้สำหรับคนที่มักม่วนมักเมานะครับ อ้าว เชื่อ เอาละครับ รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีเด้อครับ เออเออเออ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ เออ ตื่นเช้าเพื่อเอาน้ำเหล้าล้างหน้า เมาดีกว่าไม่อยากเห็นฟ้าสาง เชื่อน้องพี่ต้องนองน้ำตา ลงสุราเมาแทบเดินผิดทาง เชื่อปากปวดใจไม่ปวดหรอกนะเชื่อปากบางบางสิทำให้พี่ช้ำใจ ขวดเหล้าถึงมันไม่ขาวเหมือนหน้า ยังสวยกว่าใบหน้าผู้หญิงหลายใจ ตัวน้องถึงจะมองโสภา ล้วนมันยาลื่นเหมือนปลาไหล ช้ำในอกดังที่นี้ตกบันได เพราะไปเชื่อใจผู้หญิงที่มีหลายชายหัวใจน้องหากเอาดองแกล้มเหล้า ก็คงเหม็นข้าวเพราะน้องเป็นคนใจง่าย ความรักน้องเอ่ยปากบอกพี่ เหมือนควันบุหรี่พ่นแล้วจางหายเชื่อน้องพี่ต้องงมงาย อกลูกผู้ชายมากลายเป็นคนขี้เมา ตื่นเช้าพี่นั่งดื่มเหล้าเผากลุ่ม ความเป็นหนุ่มเอาทิ้งไปในน้ำเหล้า เมาแล้วนอนกอดแก้วกอดขวดเลิกเจ็บปวดไม่รักแล้วเรื่องสาว ใครจะด่าหรือใครจะว่าขี้เมา ภูมิใจตัวเรายังดีกว่าสาวหลายใจ ขอเสียงคนมากวนอีกครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับ เออเออ หัวใจน้องหากเอาดองแกล้มเรา ก็คงเหม็นข้าวเพราะน้องเป็นคนใจง่าย ความรักน้องเอ่ยปากบอกพี่ เหมือนควันบุหรี่พ่นแล้วจางหายเชื่อน้องพี่ต้องงมงาย อกลูกผู้ชายมากลายเป็นคนขี้เมา ตื่นเช้าพี่นั่งดื่มเหล้าเผากลุ่ม ความเป็นหนุ่มเอาทิ้งไปในน้ำเหล้า เมาแล้วนอนกอดแก้วกอดขวดเลิกเจ็บปวดไม่รักแล้วเรื่องสาวใครจะด่าหรือใครจะว่าขี้เมา ภูมิใจตัวเรายังดีกว่าสาวหลายใจ มวนซื้อกับพี่น้องบ้านเรา ขอเสียงคนน่ารักอีกครั้งเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวดสวดครับสวดส
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
วด
สวดๆหน่อยค่ะ
สวดสวดหลาย
ครับผม
ขอบคุณแดนเซอร์ครับ อ่าขอบคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
น้องลีถังสวัสดี
ะ
ครับสวัสดีนะครับ
น้องลีถังด้วยครับผมสวัสดีครับนะฮะน้องลีถังนี่มาจาก
ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำนะ
ชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์เหมือน
ครับผม
สวรรค์
กัน
ศิลปินจากชิงช้าสวรรค์ครับ
ได้อันดับที่เท่าไหร่
ลีทางได้อันดับที่สองนะ
โอ
อ๋
ครับผม
้นะครับนี่ไม่ธรรมดานะ
อ
<laughs> ครับผม
เพลงเพลงในสถานีเราเนี่ยคนบ่ใช่หายใจยังผิด
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เปิดทุกช่วง
ครับก็เป็นซิงเกิลใหม่นะครับผม
อ่านะครับขอทุกช่วง ครับผมอ่ะน้องลีถังฝากผลงานเพลงหน่อยครับ
ก็
เกือบตก
เกือบตกดึงเบาๆน้องก็ตัวเล็กเออ
ไม่ยังบ่ครับยังยังบ่ยังบ่สร้างบ่
ยังบ่สร้าง
ยังพอสร้างเถอะ
<laughs> ยังบ่สร้าง
อ่าครับผมอ่ะฝากผลงานเพลงหน่อยครับ
ครับผมหลีทางก็ถือโอกาสนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องแฟนเพลงชาวพระประแดงนะครับผม
ครับ
ขอให้นะครับผมพี่น้องมีความสุขนะครับผม
ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อครับในปีใหม่นี้นะครับผมหลีทางก็ขอฝากผลงานเพลงนะครับซิงเกิลแรกนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลกับบริษัท Workpoint นะครับ คนบ่ใช่หายใจก็ผิดนะครับผมตอนนี้ก็
ครับ
มีอัลบั้มนะครับผมมาว่างแผงนะครับพี่พี่น้องไปอุดหนุนกันนะครับจังไดก็ขอฝากศิลปินไมค์ทองคำสี่คนนำเด้อครับผม
ครับผม
มื้อนี้ลีทางก็ขอกราบคำว่าสวัสดีคร
ขอับคุณ
บ
ขอบคุณค่
ลีถังนะครับผมขอบคุณ
ครับผม
ะ
มากครับสวัสดีครับนะฮะ
อ่า
อ่ะศิลปินท่านต่อไปแต่ย้ำเรื่องของสินค้าเรานิดนึงถ้าท่านใดที่มาถึงแล้วนะครับและอยากจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราติดต่อได้ทางบูธของเราจุดจำหน่ายสินค้า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เลยนะคะก็จะมีดีเจนะคะรอคุณผู้ฟังอยู่นะคุณผู้ชมด้วยนะคะ
อ่า ใช่แล้ว
ตรงตรงข้างๆเวทีของเราเลยไปถ่ายรูปได้นะคะ
ครับ ครับผม ครับนะฮะก็มีผลิตภัณฑ์
อืม
เอนไซม์ ซี ครับเคอรี่ดีท็อกและกาแฟ
เอจิล
Mountain Bird
อืม
เอจิล
เซนทาราด้วยนะคะ
นะ ใช่แล้วนะครับมากมายมาฝากทุกท่านนะครับช่วงต่อไปนักร้องสาวสวยเหมือนกันสวยมาก
สวยมากแรกๆเห็นเห็นเห็นเขาเนี่ยนึกว่าเป็นนางงามนะ
ไม่ อ่า ใช่แล้วผม
คือแบบสวยมากอะ
ตกใจอะนะ
ตกใจว่ามาผิดเวทีหรือเปล่าอ๋อเป็นศิลปิน
เจเจนนี่ไปอยู่ใกล้นี่ผมไม่มองเลยนะผมมองน้องเขาเดียว
คือเจนนี่ไปอยู่ใกล้เขาตัวเท่าหน้าอกเขาอะ
เอออุ้ย
คือเขาเขาสูงมาก
ก็ถึงมากใช่ไหมอ่ะขอต้อนรับน้องใบเฟิร์นครับผม
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นไมค์ทองคำค่ะ สวัสดีชาวสบายดีเรดิโอด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวกับนักร้องน้องใหม่ด้วยนะคะ ยังส่องกระจ่าง อยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดดำมองนภาฝนฟ้า พรำเมื่อเย็นยัง สนธยา เดือนยังคู่กับดาวช่างงามนัก แต่คนที่รักไม่คืนมาคู่ นา ลมหนาวโชยพัดแผ่วมา เยือกเย็นพา น้ำตาเอ่อท่วมใจ โอ้ ความรัก ยากนักจะห้ามใจได้ ลมหนาวโชยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใครมาขีดสว เดือนยังอยู่คู่ฟ้าอีกนาน แต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกเขาหลอกลวง ว่าข้าทวงสัญญามากับลม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวกับนักร้องน้องใหม่จากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะคะ กับบทเพลงผูกรักฝากลมนะคะ ยกย้ายเอวนิดหน่อยนะ โอ้ ความรัก ยากนักจะห้ามใจได้ ลมหนาวโชยยิ่งหวั่นไหว บาดดวงใจ เหมือนใครมาขีดสว เดือนยังอยู่คู่ฟ้าอีกนาน แต่ความรักนั้น นับวันยิ่งน่าเป็นห่วง ลมจ้า บอกคนหลอกลวง ว่าข้าทวงสัญญามากับลม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือแล้วก็กำลังแรงใจที่มอบให้กับใบเฟิร์นไมค์ทองคำนะคะ น้องเฟิร์นก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ นักร้องน้องใหม่นะคะ จากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะ ก็ยังไงก็ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ใบเฟิร์นแล้วก็ขอบทเพลงใบเฟิร์นเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เอาขอเสียงแฟนคลับสบายดีเรดิโอหน่อยแล้ว วันนี้ใบเฟิร์นมีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะ มาฝากเป็นเพลงสนุกๆนะคะ เดี๋ยวมาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ กับบทเพลงนี้เลยค่ะ อยากเจอคนจริงใจค่ะ อ้าว เอาขอเสียงคนอยากเจอคนจริงใจหน่อยแล้ว อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้ อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงอันหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอาว่ารักเขาละไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อ้าว อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้ อีกด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ เอามีแฟนแล้วไม่เอารักเขาละไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย เอาขอเสียงคนมีความสุขหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดขอเสียงตบมือให้กับน้องใบเฟิร์นด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
มีแต่คนถามว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมสวยจัง
ทำไมสวยจังเลยอ่ะนึกว่านางงามนางงามสาวไทยใช่ไหม
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวยจริงๆ
สวัสดี
สวัสดี
เพลงเพลงก็
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะมากนะครับ
อ่า
น้องใบเพอใบ น้องใบเฟิร์นสว่างวิทย์
เออเฮ้ยเฮ้ยพี่ไปเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยเมื่อไหร่
เอาฝากเลยครับวันนี้ศิลปินเยอะมากเลยครับ
อ่ะ
นามสกุลโดนเปลี่ยนซะงั้น
ฝากเลยครับฝากเลยครับ
ฝากเลยครับ ฝากงานเลยครับ
ค่ะก็นะคะบทเพลงตอนนี้น้องเฟิร์นนะคะก็มีซิงเกิลใหม่นะคะเป็นบทเพลงทวงรักฝากลมนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีอีกสองซิงเกิลกำลัง
ครับ
ครับ
มาใหม่เลยนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากให้ทุกๆท่านช่วยติดตามพวกเราแล้วก็
อ่าได้
พวกเราทั้งสี่คนไมค์ทองคำนะคะแล้วก็รวมถึงน้องเฟิร์นด้วยนะคะแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมขอบทเพลงของน้องเฟิร์นมาเยอะๆนะคะ
ครับ ครับได้เลยครับอ่ะเชิญครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ไป
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งน้องก่อน
ไปส่งเฮ้ยพี่พี่อยู่ตรงนี้ดีแล้ว <laughs> นะครับขอบคุณน้องใบเฟิร์น
ไปส่งน้องก่อน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับนะฮะ
ตอนนี้ศิลปินยังมีอีกเยอะอย่าเพิ่งหนีกลับนะฮะส่งกำลังใจกันหน่อยคุณดาววลียังอยู่แล้วก็ยังมีของรถไฟดนตรียังอยู่ลูกแก้วสุเจริญมาแล้ว
อ่า ครับ อ่ามาแล้วครับผม
นะฮะน้องบายุวดามาแล้วนุอนุรักษ์น้ำกนกวัน
ครับ
ฝนศิลารัตน์ก็มานะฮะอีกเยอะเลยทีเดียว
ครับ อ่า ครับผม
ตอนนี้ไปต่อเลยนะ
ไปต่อเลยครับผมส่งให้กับน้อง
ไปต่อ กับสาวสวยคนนี้จากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
น้อง
น้องแตงกวาณัฐรดาครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ อับรูปลงปลอมไปให้เธอได้เห็นใจที่